เมื่อนึกถึงจานชาม แก้วน้ำ หรือภาชนะอื่นๆที่เป็นเซรามิก ทุกคนก็จะคุ้นเคย เพราะเป็นสิ่งที่พบเห็นใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทุกครัวเรือน คิดว่ามีความปลอดภัย แต่ที่จริงแล้ว ภาชนะดังกล่าวอาจมีอันตรายแฝงอยู่ได้บ้างครับ เพราะในกระบวนการผลิตภาชนะเซรามิก มีการเคลือบและตกแต่งลวดลายด้วยสติกเกอร์และสี ซึ่งมีส่วนประกอบของโลหะหนัก ตะกั่ว แคดเมียม สามารถปนเปื้อนออกมากับอาหารที่บริโภคได้ซึ่งถ้าร่างกายได้รับปริมาณมากเกินไป จะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินอาหาร ทำลายระบบประสาท ทำให้กระดูกกร่อน และสามารถทำลายปอดของเราได้ครับ การเลือกซื้อภาชนะที่เป็นเซรามิก ควรเลือกที่มีความมันเงา ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยแตกร้าว เคาะแล้วมีเสียงกังวาน ควรหลีกเลี่ยงภาชนะที่ตกแต่งบนเคลือบ โดยรูปลอกหรือสติกเกอร์บริเวณที่สัมผัสกับอาหาร ซึ่งสามารถสังเกตได้โดยการนำมือลูบบนภาชนะเซรามิก แล้วรู้สึกสะดุดมือไม่ลื่น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ ยินดีให้คำปรึกษาครับ กรมวิทยาศาสตร์บริการ เชี่ยวชาญงานวิเคราะห์ แหล่งบ่มเพาะวิทยาการ